วัสดีจอมยุทธทุกท่าน อาอูเองนะ ในวิดีโอก่อนหน้านี้ ทุกท่านก็น่าจะได้ทำความรู้จักกับค่า status ค่าพลัง แนวทางการเล่น และวิธีบิวของอาชีพหมอผีกันไปแล้วใช่ไหมล่ะ ในวิดีโอนี้ อาอูจะพามาเจาะลึกกันต่อตั้งแต่เซตสกิล สกิลพรสวรรค์ จากนั้นจะสอนการจัดวางเซตสกิลแบบพื้นฐานตามช่วงเลเวล หกสิบเก้า แปดสิบเก้า และ หนึ่งร้อยเก้า ทำให้ไม่ว่าจะเอาไปเล่นที่ไหนก็เข้ากับทุกสถานการณ์แน่นอน ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ท่านจะได้เรียนรู้คอมโบสำหรับการเล่นเป็นทีม วิธีตั้งค่าสกิล ฟาร์มมอน auto ลื่นไหล รวมถึงแนวทางการใช้สกิลในกิจกรรมใหญ่ๆ อย่างทัวร์นาเมนต์กิล วิทยาเขตกวนหนิง ดังนั้นก่อนจะเริ่ม อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ อา อู กันด้วยนะ เอาละพร้อมแล้วไปลุยกันเลย หนึ่ง สกิลทั้งหมดของอาชีพหมอผี โดยก่อนจะลงรายละเอียดสกิลแต่ละอย่างของอาชีพหมอผีกัน อา อู ขออธิบายคร่าวๆก่อนว่า ท่านจอมยุทธ ท่านแค่ขยันเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น ดาวมงคล เว่ยเฉา และ quest ครบวงจร ก็มีโอกาส drop เป็นคัมภีร์สกิลออกมาแล้ว ถ้าหากยังขาดคัมภีร์ไหนอยู่ ก็เข้าไปที่ตลาด เลื่อนลงไปที่หมวดคัมภีร์สกิล แล้วซื้อได้เลย ส่วนสกิลเลเวลหนึ่งร้อยสิบ และเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึงจะได้รับมา ขณะที่ท่าไม้ตายเลเวลเจ็ดสิบ และท่าไม้ตายเลเวลหนึ่งร้อย จะต่างออกไปนิดหน่อย ท่านต้องเตรียมหยกภูตหนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อใช้เปิดคัมภีร์โลกสวรรค์ แต่โอกาสออกขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆ พูดกันตรงๆเลยนะ ต้องอาศัยความอดทน คอยส่องที่ตลาด แล้วรอให้คนอื่นเปิดได้ก่อน แล้วเราค่อยกวาดซื้อมาใช้เองล่ะ เลเวลหนึ่ง พรถอดวิญญาณ เวท บวกแสง สร้างความเสียหายธาตุแสงแก่เป้าหมายปัจจุบัน และมีโอกาสทำให้ติดสถานะตาบอด เลเวลห้า คำสั่งกระดูก เสริม อัญเชิญวิญญาณกระดูกออกมาช่วยต่อสู้ โดยวิญญาณกระดูกจะสร้างความเสียหายกายภาพเดี่ยว เมื่อมีวิญญาณกระดูกสองตัว และจำนวนภูตผีที่อัญเชิญได้มากกว่าสองตัว จะอัญเชิญภูตหินเพิ่มเข้ามาช่วยต่อสู้ โดยจำนวนภูตผีของคำสั่งกระดูก เลเวลสิบ เหอเป่ยเหวินเทียน เวท บวกแสง ไล่แสงสวรรค์ฝนมรณะ เลเวลสิบห้า หลัวซานเจียนโค เวท เมื่อใช้จะลดพลังป้องกันของศัตรูในช่วงเวลาสั้นๆ หากพลังป้องกันพื้นฐานของตนเองต่ำกว่าศัตรู ประสิทธิภาพการลดป้องกันจะลดลง พร้อมกันนี้ความเกลียดชังของมอนสเตอร์ที่เล็งมาที่ตัวผู้เล่นจะถูกโอนไปยังภูตผี เมื่อสกิลเลเวลสูงขึ้น เอฟเฟกต์ลดป้องกันจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก หากเป้าหมายติดเอฟเฟกต์ลดป้องกันจากหลัวซานเจียนโค และ เลเวลยี่สิบเอ็ด ซิงหมู่ส่ง เสริม อัญเชิญวิญญาณไม้ออกมาช่วยต่อสู้ โดยวิญญาณไม้สร้างความเสียหายเวทหมู่ แสง น้ำแข็ง พิษ เมื่อมีวิญญาณไม้สองตัว จำนวนภูตผีที่อัญเชิญได้มากกว่าสองตัว จะอัญเชิญภูตหินเพิ่ม จำนวนภูตผีสูงสุดที่อัญเชิญได้น้อยลง จะทำให้ cooldown สั้นลง เลเวลสามสิบ คำสั่งแม่ทัพ เสริม เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้ เลเวลสี่สิบ จูหันอิง เสริม สกิลติดตัว เพิ่มพลังป้องกัน และค่าต้านทานธาตุให้เหล่าภูตผี และเพิ่มจำนวนอัญเชิญ ภูตผีสูงสุด บวกสิบห้า สามสิบห้า จะสามารถอัญเชิญภูตผีได้ สอง สาม สี่ ตัวตามลำดับ เลเวลห้าสิบ กล้ามเนื้อก่อตัว เสริม สกิลอเนกประสงค์ ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้ทั้งตัวผู้เล่น และภูตผี เมื่อถูกมอนสเตอร์รุมโจมตี ค่าความเกลียดชังจะถูกโอนไปให้ภูตผีรับแทน เลเวลหกสิบ ตะลึง เวท บวก ควบคุม สกิลควบคุมอันทรงพลังของอาชีพหมอผี เมื่อใช้ผู้เล่นจะกลายเป็นหิน และทำให้ภูตผีรอบตัวกลายเป็นหินเช่นกัน ศัตรูในพื้นที่สกิลจะถูกสาปหิน ได้ตามจำนวนสูงสุดที่กำหนด ระหว่างกลายเป็นหิน พลังป้องกันของผู้เล่นจะเพิ่มขึ้น แต่จะไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือใช้สกิลได้ และยังสามารถถูกโจมตีจากศัตรูได้ สกิลไม้ตายเลเวลเจ็ดสิบปีศาจเต้นระบำ เวทบวกแสง บวกควบคุม สกิลท่าไม้ตายวงกว้างที่ทรงพลังของอาชีพหมอผี เมื่อเปิดใช้ จะโจมตีศัตรูทั้งหมดบนแผนที่อย่างต่อเนื่อง สร้างความเสียหายธาตุแสงทุกวินาที เพราะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงง ระหว่างร่ายสกิลนี้สร้างความเกลียดชังต่ำมาก เลเวลเจ็ดสิบ ขึ้นพลังไอศพ เวท บวกไฟ ระเบิดพลังศพ รอบศพที่เลือกไว้ สร้างความเสียหายธาตุไฟ แก่ศัตรูจำนวนสูงสุดภายในพื้นที่ พร้อมกันนี้ ผู้เล่นจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี ซึ่งสามารถซ้อนทับได้ หากใช้อย่างต่อเนื่อง ข้อควรระวังจะใช้สกิลนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีศพอยู่ใกล้ๆเท่านั้น เลเวลเจ็ดสิบห้า บทกวีดิน เสริม อัญเชิญภูตหินออกมาช่วยต่อสู้ โดยภูตหินสร้างความเสียหายกายภาพเดียว เมื่อมีภูตหินครบสองตัว และจำนวนภูตหินที่อัญเชิญได้สูงสุดมากกว่าสองตัว จะเรียกวิญญาณไม้เพิ่มเข้ามาช่วยอัตโนมัติ จำนวนภูตผีที่อัญเชิญได้ยิ่งน้อย cooldown ของสกิลจะยิ่งสั้น เลเวลแปดสิบ เพลงแห่งวายุ เวท ลม โจมตีเป้าหมายด้วยความเสียหายธาตุลม พร้อมลดพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูตามปริมาณความเสียหายที่สร้างได้ เป็นสกิลที่ทั้งทำ damage เลเวลแปดสิบห้า ประจักษ์ เสริม สกิลเคลื่อนที่ช่วยให้หมอผีพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ทุกๆการเพิ่มเลเวลสกิลสิบเลเวล ระยะการพุ่งจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่อง ข้อควรจำเพื่อให้ใช้สกิลนี้ได้ต้องมีภูตผีอย่างน้อยหนึ่งตัวอยู่ในสนาม เลเวลเก้าสิบ ปีเฉียเจีย เวท โจมตีเป้าหมายด้วยความเสียหายเวท ยิ่งพลังชีวิตของหมอผีต่ำเท่าไหร่ เลเวลเก้าสิบห้า ปีเฉียเจีย เสริม เมื่อเปิดใช้ ภูตผีจะได้รับเพิ่มพลังโจมตี ความสามารถทะลวงโล่ และค่าต้านทานการควบคุม ขณะเดียวกัน หมอผีจะได้รับค่าต้านทานการควบคุมเพิ่ม ยกเว้น แช่แข็ง และกลายเป็นหิน แลกกับการที่ความเสียหายที่ตัวผู้เล่นจะได้รับเพิ่มขึ้น เลเวลหนึ่งร้อย เมืองเฟิงเยือนโลก เสริม บวกแสง เมื่อใช้จะอัญเชิญฟีนิกซ์ทมิฬมาช่วยต่อสู้เป็นเวลา สี่ นาที โดยฟีนิกซ์ทมิฬสามารถโจมตีด้วยความเสียหายกายภาพ หรือความเสียหายธาตุไฟ อิงจากเวท ทันทีที่ถูกอัญเชิญ จะสร้างความเสียหายธาตุแสงแก่ศัตรูทั้งหมดในรัศมี สิบสอง เมตร พร้อมมีโอกาสทำให้ศัตรูตาบอดในช่วงแรกของสกิล เลเวลหนึ่งร้อยสิบ สังเวยกระดูก และเนื้อ โรค เสริม สกิลติดตัวช่วยให้เหล่าภูตผีแข็งแกร่งขึ้น โดยการเพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มความแม่นยำในการโจมตี เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตาประทับสังหารอสูร เสริม เมื่อเปิดใช้ความเสียหายที่หมอผีได้รับจะลดลงเป็นเวลา สิบห้า วินาที หากอยู่ในสถานะเส้นเลือดอยู่แล้ว เอฟเฟกต์ลด damage นี้เพิ่มขึ้นอีก พร้อมกันนี้ภูตผีจะได้รับค่าต้านทานธาตุทั้งหมด และค่าต้านทานการควบคุมทั้งหมดเพิ่มขึ้น โดยค่าที่เพิ่มจะเท่ากับค่าขอตัวหมอผี สอง สกิลพรสวรรค์ทั้งหมดของอาชีพหมอผี ระบบสกิลพรสวรรค์จะแบ่งออกเป็น สี่ ช่วง ตามระดับค่าบำเพ็ญ แต่ละช่วงจะมี สี่สิบ เลเวล และ สาม สายสกิลให้เลือกพัฒนา ทุกครั้งที่เพิ่มค่าบำเพ็ญจะได้รับแต้มพรสวรรค์หนึ่งแต้ม การอัปเกรดพรสวรรค์แต่ละครั้งจะใช้หนึ่งแต้ม เมื่อถึงเลเวล สี่สิบ ท่านสามารถเลือกได้หนึ่งสายใน สาม สายเป็นหลัก ท่านจอมยุทธสามารถบันทึกเซตพรสวรรค์ได้หลายชุด และรีเซ็ตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ฟรีทั้งหมด สกิลพรสวรรค์เลเวล สี่สิบ น้ำค้างยามเช้าไฟฟ้า เพิ่มพลังโจมตีธาตุแสงและธาตุลมให้กับหมอผี สกิลพรสวรรค์เลเวลสี่สิบทองแดงและกระดูกเหล็ก สกิลพรสวรรค์เลเวลสี่สิบหัวใจน้ำแข็งกระดูกหยกเพิ่มพลังป้องกันให้หมอผี สกิลพรสวรรค์เลเวลหกสิบการท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ เมื่อเหอเป่ยเหวินเทียนสร้างความเสียหาย จะทำให้ศัตรูถูกลดค่าต้านทานธาตุทั้งหมด และมีโอกาสทำให้ติดสถานะตาบอดได้ สกิลพรสวรรค์เลเวลหกสิบซันโปฟูเพิ่มพลังโจมตีธาตุแสง และเจาะค่าต้านทานธาตุแสง สกิลพรสวรรค์เลเวลหกสิบฮงซินซี หลังจากใช้หลัวซานเจียนโค แล้วเหล่าภูตผีจะโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่อง ระหว่างนั้นเป้าหมายจะเคลื่อนที่ช้าลง สกิลพรสวรรค์เลเวลแปดสิบพายุและมืดมน เพิ่มพลังโจมตีธาตุลม และการทะลุค่าต้านทานธาตุลม เมื่อใช้เพลงแห่งวายุ โจมตีศัตรูที่ถูก สกิลพรสวรรค์เลเวลแปดสิบสังเวยกระดูกและเนื้อ ชีวิต เมื่อใกล้เสียชีวิตจะสังเวยภูตผีทั้งหมด ยกเว้นฟีนิกซ์ทมิฬ เพื่อฟื้นฟูพลังชีวิต และลดความเสียหายที่ได้รับชั่วคราว สกิลนี้สามารถใช้งานซ้ำได้หลังจาก cooldown สกิลพรสวรรค์เลเวลแปดสิบ บาดเจ็บถึงชีวิต เมื่อถูกโจมตีจะลดความเสียหายที่ได้รับ แต่จะใช้พลังเวทเป็นจำนวนครึ่งหนึ่งของ damage ที่ถูกลด สกิลพรสวรรค์เลเวลหนึ่งร้อยภูเขาและหินแตก เพิ่มพลังโจมตีให้เหล่าภูตผี แต่ค่าที่เพิ่มได้จะมีเพดานจำกัด สกิลพรสวรรค์เลเวลหนึ่งร้อยแผนการของพระเจ้า เมื่อใช้ปีเฉียนเจีย จะเพิ่มพลังป้องกันให้หมอผีชั่วคราว และมีโอกาส สกิลพรสวรรค์เลเวลหนึ่งร้อยใจแข็ง เพิ่มค่าต้านทานธาตุและค่าต้านทานการควบคุมให้ภูตผีอย่างมาก ครอบคลุมสถานะรบกวนต่างๆ เช่น ห้ามขยับ จองจำ หลับ ผลจิ้งจอก เงียบ โกลาหล มึน สาบหิน สาม สกิลของอาชีพหมอผี เทคนิคลับสำนัก ภูตภูผา รู้ประสงค์ข้า เมื่อเปิดใช้งาน cooldown ของคำสั่งกระดูก ซิงหมู่ส่ง และบทกวีดินจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยตลอดระยะเวลาเอฟเฟกต์สิบ นาที เหล่าภูตผีได้รับความเสียหายน้อยลง วิญญาณกระดูกและภูตหินจะโจมตีแรงขึ้น วิญญาณไม้และฟีนิกซ์ทมิฬจะได้รับการเจาะค่าต้านทานพิษ และไฟเพิ่มขึ้น สกิลนี้จะมี สอง จังหวะ จังหวะที่ หนึ่ง เปิดใช้งานเอฟเฟกต์และจังหวะที่ สอง ใช้เพื่อยกเลิกเอฟเฟกต์ สกิลประเมิน เป็นลมแห่งความตาย สกิลติดตัวที่จะช่วยเพิ่มพลังป้องกันให้กับหมอผี และภูตผีเมื่อสกิลถึงเลเวลสอง และใช้งานร่วมกับจูฮั่นอิงครบตามเงื่อนไขจำนวนภูตผีสูงสุดจะเพิ่มขึ้นบวกหนึ่งและสามารถคงอยู่ได้พร้อมกันสูงสุด สาม วิญญาณไม้และ สาม ภูตหินที่อัญเชิญไว้คาถาฟีนิกซ์ทมิฬ สกิลติดตัวหลังจากหมอผีอัญเชิญฟีนิกซ์ทมิฬ ความเร็วเคลื่อนที่ของฟีนิกซ์ทมิฬจะลดลง สี่ คู่มือการตั้งค่าเซตสกิลตามช่วงเลเวล หกสิบเก้า แปดสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้า ในการเล่นแบบคนเดียวให้ใช้ธาตุแสง บวกลม และเน้นอัพค่าสถานะ สติปัญญา และความแม่นยำเวทเป็นหลัก โดย อาร์ อู จะแบ่งอธิบายเป็นช่วง แต่ละช่วงเลเวล หกสิบเก้า แปดสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้า เพื่อให้แยกได้ง่ายๆ แนวทางนี้คือสไตล์แบบเอาจำนวนเข้ากดดัน เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบลากเหล่าภูตผีออกมารุมอีกฝ่าย เซตสกิลพื้นฐาน เลเวล หกสิบเก้า พรสวรรค์ น้ำค้างยามเช้า ไฟฟ้า ธงซินซี สกิล กล้ามเนื้อก่อตัว เหอเป่ยเหวินเทียน พรถอดวิญญาณ คำสั่งกระดูก หลัวซานเจียนโข แนวทางการเล่น เริ่มการต่อสู้ให้ใช้คำสั่งกระดูก อัญเชิญวิญญาณกระดูก และภูตหินทันที สกิลพรสวรรค์ น้ำค้างยามเช้า ไฟฟ้า จะช่วยเพิ่มพลังธาตุแสง ทำให้ภูตผีโจมตีแรงขึ้น จากนั้นใช้จำนวนเข้ากดดันศัตรู ต่อด้วยหลัวซานเจียนโขเพื่อลดพลังป้องกันศัตรู ผสานกับสกิลพรสวรรค์ธงซินซีทำให้ภูตผีโจมตีอย่างต่อเนื่อง ใช้พรถอดวิญญาณเป็นสกิลหลักกดรัวๆใส่ศัตรูและเสริมด้วยเหอเป่ยเหวินเทียน ชุดสกิลพื้นฐานเลเวล แปดสิบเก้า พรสวรรค์หัวใจน้ำแข็งกระดูกหยกธงซินซีบาดเจ็บถึงชีวิต สกิลพรถอดวิญญาณ หลัวชานเจียนโขบทกวีดิน ตะลึง ประจักษ์ สกิลไม้ตาย ปีศาจเต้นระบำ แนวทางการเล่น เริ่มการต่อสู้ด้วยบทกวีดิน เพื่ออัญเชิญภูตหิน บวกวิญญาณไม้ เพื่อสร้างความได้เปรียบงานจำนวนตั้งแต่ต้นการต่อสู้ จากนั้นใช้ประจักษ์พุ่งเข้าหาศัตรูต่อด้วยตะลึง เพื่อสาปหินทั้งตัวเอง และศัตรูในพื้นที่ จังหวะนี้ภูตหินและวิญญาณไม้จะช่วยโจมตีแทนเรา โดยสกิลพรสวรรค์หัวใจน้ำแข็งกระดูกหยกทำให้หมอผีถึกขึ้น และสกิลบาดเจ็บถึงชีวิต จะช่วยลด damage ที่ได้รับทำให้ยืนในการต่อสู้ได้นานขึ้น หากศัตรูยังไม่ล้มให้ใช้งานพรถอดวิญญาณเป็น damage หลักผสานหลัวซานเจียนโคเพื่อลดพลังป้องกัน พร้อมพรสวรรค์ธงซินซีจะทำให้ภูตผีไล่ตามศัตรูอย่างต่อเนื่อง จากนั้นสามารถประจักษ์เข้าใกล้ได้อีกครั้ง และเปิดท่าไม้ตาย ปีศาจเต้นระบำ เซตสกิลพื้นฐานเลเวล หนึ่งร้อยเก้า สกิลพรสวรรค์หัวใจน้ำแข็งกระดูกหยกธงซินซี พายุและมืดมนภูเขาและหินแตก แถบสกิลที่ หนึ่ง เพลงแห่งวายุ บทกวีดิน ประจักษ์ ตะลึง หลัวชานเจียนโค แถบสกิลที่ สอง พรถอดวิญญาณ กล้ามเนื้อก่อตัว ปีเฉียเจีย ภูตภูผารู้ประสงค์ข้า เหอเป่ยเหวินเทียน สกิลไม้ตาย ปีศาจเต้นระบำ มิ่งเฟิงเยือนโลก แนวทางการเล่น เปิดการต่อสู้ด้วย ภูตภูผารู้ประสงค์ข้า เพื่อ buff ให้ภูตผีถึกขึ้น และโจมตีแรงขึ้น จากนั้นใช้บทกวีดิน อัญเชิญภูตหิน บวกวิญญาณไม้ แล้วเปิดท่าไม้ตาย หมิงเฟิงเยือนโลก เพื่อเรียกฟีนิกซ์ทมิฬมาช่วยต่อสู้เป็นเวลา สี่ นาที ต่อด้วยการเปิดปีเฉียเจีย เพื่อเพิ่มต้านสถานะการควบคุม แล้วเริ่มไล่ล่าศัตรูด้วยการเล่นสไตล์ เอาจำนวนเข้ากดดัน ใช้เพลงแห่งวายุเป็นสกิลหลักสำหรับ damage ธาตุลม ซึ่งจะถูกเสริมพลังด้วยสกิลพรสวรรค์ พายุและมืดมน ทั้งเพิ่ม damage ลม และเจาะค่าต้านทานธาตุลม ท่านยังสามารถคอมโบสกิล ประจักษ์บวกตะลึง เพื่อพุ่งเข้าไปแล้วแช่แข็งทั้งตัวเองและศัตรู ห้า คู่มือการเล่นแบบทีมขั้นพื้นฐานสำหรับอาชีพหมอผี นี่คือเซตสกิลพื้นฐานสำหรับการเล่นแบบทีมของหมอผี ท่านจอมยุทธสามารถนำไปปรับใช้สำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์กิลด์ได้เลย ก่อนอื่นให้ตั้งค่าเซตสกิลสำหรับเล่นแบบทีม ดังนี้ สกิลพรสวรรค์หัวใจน้ำแข็งกระดูกหยกธงซินซี สังเวยกระดูกและเนื้อ ชีวิต แผนการของพระเจ้า แถบสกิลที่ หนึ่ง พรถอดวิญญาณ บทกวีดิน ประจักษ์ ตะลึง ตาประทับ สังหารอสูร แถบสกิลที่ สอง กล้ามเนื้อก่อตัว ภูตภูผารู้ประสงค์ข้า เหอเป่ยเหวินเทียน สกิลไม้ตาย ปีศาจเต้นระบำ มิ่งเฟิงเยือนโลก แนวทางการเล่นแบบทีม ก่อนเริ่มการต่อสู้ ท่านอย่าลืมเตรียมอาหารให้พร้อม เติมหลอดพลังชีวิต และพลังเวทให้เต็ม จากนั้นเข้าตลาด ซื้อยาที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เช่น โบตันตุน เพื่อเพิ่มค่าสติปัญญา เมื่อเตรียมเสร็จแล้ว ให้ทีมช่วยร่าย buff เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง ก่อนเข้าการต่อสู้พร้อมกันแบบทีม ถ้าในทีมมีแท้งเป็นตัวเปิด ให้ท่านยืนตามหลังแท้งในตำแหน่งลำดับที่ หนึ่งถึงสอง จะปลอดภัยที่สุด หากทีมมีเทพดาบด้วย พวกเขาจะเป็นแหล่ง damage เสริมที่รุนแรงมากสำหรับหมอผี ข้อควรจำสำคัญ ท่านจอมยุทธควรอัญเชิญเหล่าภูตผีให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเทพดาบ buff damage เพื่อให้ buff ซ้อนทับและแรงขึ้น และเมื่อการปะทะเริ่มขึ้นให้ใช้งานภูตภูผารู้ประสงค์ฆ่าทันที เพื่อให้ภูตผีถึกขึ้นและโจมตีแรงขึ้นไปอีก หลังจากนั้นใช้บทกวีดินอัญเชิญภูตหินและวิญญาณไม้ แล้วเปิดท่าไม้ตาย มิ่งเฟิงเยือนโลก หก เซตสกิลสำหรับกิจกรรมอื่นๆ ที่ท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ กิจกรรมทัวร์นาเมนต์กิลด์วิทยาเขตกวนหนิง เกาชาง สกิลพรสวรรค์หัวใจน้ำแข็งกระดูกหยกธงซินซี บาดเจ็บถึงชีวิตภูเขาและหินแตก แถบสกิลที่ หนึ่ง พรถอดวิญญาณ บทกวีดิน ประจักษ์ ตะลึง ตาประทับสังหารอสูร แถบสกิลที่ สอง กล้ามเนื้อก่อตัว ภูตภูผารู้ประสงค์ฆ่า เหอเป่ยเหวินเทียน หลัวซานเจียนโคคืนพลังไอศพ สกิลไม้ตาย ปีศาจเต้นระบำ เมิ่งเฟิงเยือนโลก กิจกรรม ครบวงจร ดาวมงคล เว่ยเฉา ออโต้ฟาร์ม สกิลพรสวรรค์ น้ำค้างยามเช้าไฟฟ้า กั้นท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ พายุและมืดมน ภูเขาและหินแตก แถบสกิลที่ หนึ่ง พรถอดวิญญาณ คำสั่งกระดูก เหอเป่ยเหวินเทียน หลัวซานเจียนโค เพลงแห่งวายุ แถบสกิลที่ สอง โจมตีกายภาพระยะไกล สกิลไม้ตาย ปีศาจเต้นระบำ เมิ่งเฟิงเยือนโลก หมายเหตุ ควรเตรียมอาหารเพื่อคงพลังเวทและพลังชีวิต ระหว่างการฟาร์ม และแนะนำว่าให้ติดตั้งอัญมณีฟ้าและอัญมณีแดง หรือเลือกใช้อุปกรณ์ที่มี status เพิ่มพลังเวท พลังชีวิต กิจกรรมท้าทายสายอาชีพ แถบสกิลที่ หนึ่ง พรถอดวิญญาณ บทกวีดิน ปี่เฉวียเจีย แถบสกิลที่ สอง กล้ามเนื้อก่อตัว ภูตภูผารู้ประสงค์ฆ่า ปี่เฉวียเจีย สกิลไม้ตาย ปีศาจเต้นระบำ และตอนนี้การเดินทางสำรวจอาชีพหมอผีตอนที่ สอง ก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้ท่านจอมยุทธน่าจะรู้จักตั้งแต่สกิลไม้ตาย สกิลพรสวรรค์ คอมโบสกิลตามแต่ละช่วงเลเวล ไปจนถึงแนวทางการเล่นแบบทีมขั้นพื้นฐานกันเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เหลือก็มีแค่ลงสนามจริง เล่นบ่อยๆ ให้มือชิน สายตาไว และใจต้องนิ่งเท่านั้นเอง งั้นตอนนี้อาอูขอบ๊ายบายก่อนนะ